กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนพฤศจิกายนกันหน่อยนะครับ ว่าเราจะเจอกับทีมอะไรบ้าง และผลงานของทีมนั้นในปัจจุบันเป็นอย่างไร ในเดือนพฤศจิกายนนะครับแมนยูไนเต็ดจะทำการแข่งขันทั้งหมด สี่ เกมด้วยกัน เริ่มจากคู่แรกแมนยูไนเต็ดนะครับจะเดินทางไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เกมต่อมาก็ยังเตะนอกบ้านนะครับ เดินทางไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ แปด พฤศจิกายน เกมที่ สาม ของแมนยูไนเต็ดนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน และเดินทางไปเยือนคริสตัลพาเลซเป็นเกมสุดท้ายของเดือนนะครับ เรามาส่องผลงานทีมที่จะเจอในวันเสาร์นี้กันก่อนนะครับ อย่าง Nottingham Forest ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ Forest เริ่มต้นด้วยความตึงเครียดนะครับ และผลงานที่ตกต่ำในลีกอย่างเห็นได้ชัด การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงความไม่เสถียร และความพยายามที่จะหาความถูกต้อง การเข้าสู่เวทียุโรปสร้างความตื่นเต้นก็จริงนะครับ แต่ก็เพิ่มภาระให้กับทีมที่ต้องปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของผู้จัดการทีมคนใหม่ อย่างชอนไดค์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกมรับ และการจัดการทีมเพื่อหนีตกชั้น เป้าหมายของ Forest นะครับ น่าจะเป็นการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีก ส่วนจุดอ่อนของ Forest นะครับ ที่เริ่มจากความไม่เสถียรของแท็กติก การเปลี่ยนผู้จัดการทีมถึง สาม คนทำให้ทีมขาดความชัดเจน และนักเตะต้องปรับตัวเข้ากับปรัชญาที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว เกมรุกไร้ประสิทธิภาพ สถิติการสร้างโอกาสก็ถือว่าดีนะครับ แต่กลับเปลี่ยนเป็นประตูจริงได้น้อยมากๆ และมีอัตราการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูที่ต่ำ เกมรับขาดวินัยในยุคของปอสเตโคกู การพยายามเล่นรับสูงของอังเก้ทำให้ทีมเปราะบางอย่างยิ่ง ต่อการโดนโต้กลับ เสียประตูจากลูกตั้งเตะมากเกินไป จนนำไปสู่การปลดโค้ช เชื่อว่าแมนยูนะครับ อาจเก็บสามแต้มจากเกมนี้ก็เป็นไปได้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในฤดูกาลนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยความคาดหวังที่สูงขึ้น จากการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการเสริมทัพ การที่ทีมมีโค้ชที่เน้นเกมรุกอย่างโทมัสแฟรงค์และผู้เล่นที่มีคุณภาพในหลายตำแหน่งเป็นจุดแข็ง แต่ความท้าทายอยู่ที่การรักษาความคงเส้นคงวาของฟอร์มการเล่นในการลงสนามในหลายรายการ ส่วนจุดอ่อนที่พอจะเห็นได้คร่าวๆนะครับ เริ่มจากช่องว่างแนวรับเมื่อบุกกว้าง การใช้แผนการเล่นที่เปิดกว้างในเกมบุกทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ในพื้นที่กลองกลาง และหลังแนวรับ อาจถูกคู่แข่งโต้กลับเร็วเล่นงานได้ เกมรุกจาก open play ยังขาดความลื่นไหลและคาดเดาได้ง่าย มักพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัว แต่สำหรับแมนยูไนเต็ดมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน หวังได้หนึ่งคะแนนก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ แมนยูจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน ผลงานในช่วงต้นฤดูกาลแสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่รออยู่นะครับ การเริ่มต้นที่สนามใหม่ไม่ได้สวยงามนัก โดยแพ้ในเกมเปิดบ้านนัดแรก และมีผลการแข่งขันที่ไม่สม่ำเสมอ ภายใต้การนำของเดวิดมอย เอเวอร์ตันกำลังก้าวไปในทิศทางที่ดี ในเชิงโครงสร้างและการบริหาร แต่ผลงานในสนามยังคงต้องใช้เวลาในการสร้างความมั่นคง หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเป้าหมายที่เป็นไปได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ของเอเวอร์ตันนะครับ คือการจบในอันดับกลางตาราง หลีกหนีจากการลุ้นตกชั้นให้ได้อย่างเด็ดขาด เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ก่อนที่จะก้าวไปสู่การลุ้นพื้นที่ยุโรปอย่างจริงจังในอนาคต ส่วนจุดอ่อนที่พอจะเห็นนะครับ อย่างแรกคือการป้องกันการโจมตีทางปีก เอเวอร์ตันมีปัญหาในการรับมือกับการขึ้นเกมของคู่แข่งทางด้านกว้าง ซึ่งสถิติบ่งชี้ว่าเป็นจุดที่ทีมระดับท็อปมักใช้โจมตี รวมถึงการรับมือกับจังหวะจ่ายบอลทะลุช่อง ไปยังพื้นที่ว่างด้านหลังแนวรับ หรือระหว่างเซนเตอร์แบ็กยังเป็นจุดที่ต้องปรับปรุง แน่นอนแมนยูไนเต็ดอาจได้เปรียบเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากแข่งในบ้านของแมนยู แต่ผมก็เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดมีภาษีดีกว่าในการเก็บ สาม คะแนน ส่วนเกมสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนนะครับ แมนยูจะเดินทางไปเยือนคริสตัลพาเลซ ส่วนพาเลซในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ น่าจะเป็นฤดูกาลที่ท้าทายในการพิสูจน์ตัวเองหลังการสูญเสียสตาร์ตัวหลัก แต่ยังมีความหวังนะครับที่จะจบในตำแหน่งที่ดีได้ หากผู้เล่นใหม่และผู้เล่นหลักที่เหลือ สามารถก้าวข้ามขึ้นมาทดแทนบทบาทของเอเบริชี เอเซ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนจุดอ่อนของพาเลซนะครับ ก็มีหลายข้อด้วยกัน แน่นอนครับ การย้ายของเอเซ่เป็นการสูญเสียแกนหลักในการสร้างสรรค์เกมอย่างมาก ขาดตัวเชื่อมเกมที่จะเปลี่ยนจากการตั้งรับไปสู่การโจมตีกลับ แม้ว่าระบบของกลาสเนอร์นะครับ จะเน้นการโจมตีเร็ว แต่หากขาดผู้เล่นที่มีวิสัยทัศน์ อ่านเกมเก่ง และควบคุมบอลที่ดีในการเริ่มต้นจังหวะ การเปลี่ยนเกมอาจขาดความแม่นยำ และกลายเป็นจังหวะที่ง่ายต่อการถูกคู่แข่งตัดบอล และโต้กลับ การพึ่งพาเซนเตอร์แบ็กสามคน ในการรับมือความกว้างของสนาม และปีกคู่แข่งที่มีความเร็วสูงในสถานการณ์ตัวต่อตัว อาจเป็นจุดอ่อน หากไม่มีการสกรีนจากกองกลางที่ดีพอ ผมมองว่าแมนยูอาจชนะได้นะครับ แต่ก็ไม่หมู หากแมนยูจัดการกับช่วงเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกของพาเลซ รวมถึงมุ่งมั่นการโจมตีไปยังพื้นที่ด้านกว้าง เพื่อทำลายโครงสร้างหลังสามที่แน่นหนาของพาเลซ สรุปเบื้องต้นของแมนยูไนเต็ดนะครับ อาจเก็บชัยชนะได้ สองถึงสาม นัด แต่อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะผมวิเคราะห์ก่อนเจอกับ Nottingham Forest เพราะฉะนั้นนะครับ อนาคตไม่มีอะไรแน่นอน จะแพ้หมดเลยก็ได้ จะชนะหมดเลยก็ได้ อะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า